สวัสดีครับวันนี้มาคุยกันต่อถึงเรื่องกระบวนการในการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนนะครับว่าจะต้องดำเนินการเรียกร้องอย่างไรนะครับซึ่ง เดิมผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับว่าในส่วนของค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเมื่อถูกขับรถชนด้วยความประมาทเนี่ยสามารถจะเรียกร้องอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ได้ทำคลิปต่อมาถึงเรื่องเอกสารหลักฐานที่จะต้องเตรียมเพื่อใช้ประกอบในการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนนะครับ คราวนี้มาถึง คลิปนี้เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่อง กระบวนการในการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนนะครับว่า มีวิธีการที่จะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับซึ่ง ในส่วนของกระบวนการในการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนเนี่ยนะครับเมื่อถูกขับรถชนด้วยความประมาทนะครับแล้วได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะครับในเบื้องต้นเนี่ยก็จะต้องมีการเข้าไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อนนะครับเมื่อทุกคนนะครับพักรักษาตัวจนอาการเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับก็ให้ติดต่อแจ้งมาที่ทางตำรวจก็ได้นะครับว่าตอนนี้นะครับทางฝั่งเราเนี่ยพร้อมแล้วนะครับที่จะเจรจากับทางประกันนะครับหรือเจรจากับทางคู่กรณีเดี๋ยวทางเจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยเขาก็จะนัดแนะกับทางประกันและก็คู่กรณีเนี่ยให้ทางฝั่งเราเนี่ยไปเจรจากับทางประกันหรือเจรจากับทางคู่กรณีที่สถานีตำรวจเลยนะครับแล้วเมื่อไปถึงวันนั้นนะครับก็ให้เตรียมเอกสารทั้งหมดพร้อมกับการสรุปตัวเลขค่าสินไหมทดแทนทั้งหมดนะครับที่ทางฝั่งเราเนี่ยประสงค์จะเรียกร้องเอากับทางประกันของ คู่กรณีหรือจากคู่กรณีนะครับก็เตรียมไปให้เรียบร้อยนะครับแล้วพอไปเสร็จเนี่ยพอไปไปเจอกันที่สถานีตำรวจเนี่ยเดี๋ยวทางประกันเนี่ยเขาก็จะมีตัวแทนของเขามานะครับแล้วก็จะมีในส่วนของทางคู่กรณีเนี่ยเขาก็จะมาด้วยนะครับมาร่วมกันพูดคุยเจรจากันที่สถานีตำรวจนะครับและเมื่อมีการเจรจากันเนี่ยทางฝั่งเราเนี่ยก็ให้เตรียมเอกสารชุดนี้แหละไปมอบให้กับทางประกันเลยโดยแจ้งกับทางประกันไปเลยว่าทางฝั่งเราเนี่ยประสงค์ที่จะเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเป็นจำนวนเท่านี้นะครับพร้อมกับเอกสารแนบไปให้กับทางประกันให้เรียบร้อยนะครับและเมื่อมีการเสนอตัวเลขไปกับทางประกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางประกันเนี่ยเขาก็จะรับตัวเลขตัวนี้นะครับไปเสนอกับทางบริษัทประกันอีกทีหนึ่งเนาะทางเจ้าหน้าที่แหละเขาจะรับตัวเลขไปแล้วก็ไปเสนอกับทางบริษัทประกันนะครับแล้วพอมีการรับตัวเลขไปแล้วไปเสนอกับทางบริษัทประกันเนี่ยเดี๋ยวบริษัทประกันเนี่ยก็ยังใช้เวลาก็ประมาณสักสิบห้าวันยี่สิบวันหรือประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยเขาก็จะไปพิจารณาตัวเลขว่า ส่วนของประกันเนี่ยหรือส่วนส่วนของทางค่าสินไหมทดแทนเนี่ยที่เราได้เสนอไปเนี่ยทางประกันก็จะพิจารณาว่าจะจ่ายค่าสินไหมทดแทนเนี่ยให้กับทางฝั่งเราเนี่ยจำนวนเท่าไหร่นะครับเมื่อประกันเนี่ยเขาพิจารณาตัวเลขมาแล้วเนี่ยคราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางฝั่งเราแล้วละครับว่าตัวเลขที่ทางประกันเขาพิจารณามาเนี่ยทางฝั่งเราเนี่ยพอใจหรือไม่นะครับถ้ายังไม่พอใจก็ให้ต่อรองกับทางประกันเพิ่มเติมไปเลยนะครับว่าตัวเลขที่ทางประกันพิจารณาให้มาเนี่ยยังน้อยไปนะครับก็จะขอเพิ่มเติมสักเท่าไหร่ยังไงเนี่ยก็ให้เจรจากันได้เลยนะครับสุดท้ายเนี่ยเมื่อเจรจากับประกันในชั้นตำรวจแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเจรจาตกลงกันได้เรียบร้อยเนี่ยก็จะจบตามตัวเลขนั้นเลยนะครับเอาสมมุติว่านะครับทางเราเนี่ยได้มีการเสนอตัวเลขไป อาจจะสักประมาณ ห้าแสน นะครับแล้วทางประกันเนี่ยพิจารณาให้มา สามแสน นะครับแล้วทางฝั่งเราเห็นว่าโอเคละตัวเลข สามแสน เนี่ยมันก็เป็นตัวเลขที่เหมาะสมแล้วนะครับหรือเป็นตัวเลขที่ทางฝั่งเราพอใจแล้วเนี่ยก็อาจจะมีการตกลงกันว่าโอเคละทางฝั่งเราเนี่ยประสงค์ที่จะขอรับเงินค่าสินไหมทดแทนจากทางประกันเนี่ยหรือจากทางฝั่งคู่กรณีเนี่ยเป็นเงินจำนวน สามแสน บาทและก็จะถือว่าเคสเนี่ยถ้ามีการเจรจาตกลงกันได้เนี่ยก็จะจบกันไปนะครับแต่ถ้าสมมติว่าในเคสนั้นนะครับมีการเจรจากันแล้วเนี่ยปรากฏว่า ไม่สามารถที่จะเจรจาตกลงในส่วนของค่าสินไหมทดแทนกับทางประกันหรือกับทางคู่กรณีได้เนี่ยคราวนี้เมื่อมันไม่สามารถตกลงกันได้เนี่ยก็ให้ทางฝั่งเราเนี่ยนะครับแจ้งกับทางเจ้าพนักงานตำรวจไปเลยว่าให้ส่งฟ้องดำเนินคดีกับผู้ที่ขับรถด้วยความประมาทเนี่ยให้ดำเนินคดีไปยังศาลเลยนะครับโดยตำรวจเนี่ยเขาจะมีกระบวนการของเขานะครับโดยการทำสำนวนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะส่งสำนวนให้กับทางอัยการนะครับแล้วทางอัยการเนี่ยก็จะมีการส่งตัวผู้ที่ขับรถด้วยความประมาทเนี่ยส่งฟ้องศาลต่อไปนะครับแล้วเมื่อมีการส่งตัวฟ้องไปที่ศาลแล้วนะครับทางศาลเนี่ยเขาจะมีหนังสือแจ้งมาทางฝั่งเรานะครับซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ยโดยหนังสือเนี่ยจะมีการแจ้งข้อความระบุมา อย่างชัดเจนนะครับว่า ในฐานะที่ฝั่งเราเนี่ยเป็นผู้เสียหายเนี่ยถ้าประสงค์จะเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนเนี่ยครับ หรือประสงค์ที่จะเข้าร่วมเป็นโจทก์กับทางพนักงานอัยการเนี่ยก็สามารถที่จะไปยื่นคำร้องต่อศาลเนี่ยเพื่อขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับทางอัยการแล้วก็จะสามารถยื่นคำร้องเพื่อเรียกค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเข้าไปในคดีอาญาได้เลยนะครับในส่วนนั้นนะครับเมื่อมีการดำเนินคดีที่ศาลแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการในการเจรจากันใหม่อีกครั้งหนึ่งในชั้นศาลนะครับซึ่งในชั้นศาลเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีในส่วนของทางคู่กรณีนะครับที่เป็นจำเลยมาที่ศาลแล้วก็ในส่วนของ จำเลยเนี่ยคู่กรณีเนี่ยก็จะมีทนายความซึ่งเป็นทนายของบริษัทประกันเนี่ยเข้ามาช่วยในการดำเนินคดีครับซึ่งในชั้นนั้นน่ะ ก็สามารถที่จะตกลงเจรจากันได้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ในส่วนของฝั่งเรานะครับถ้ามีการเจรจาตกลงกันได้ในชั้นศาลเนี่ยก็จะจบไปในส่วนของทาง ทางแพ่งนะครับในส่วนของค่าสินไหมทดแทนนะครับแต่ในส่วนของทางอาญาเนี่ยอย่างไรก็แล้วแต่นะครับศาลก็จะต้องมีการดำเนินคดีกับทาง คนที่ขับรถประมาทต่อไปนะครับซึ่งหากมีการดำเนินคดีต่อไปเนี่ยเมื่อมันได้ข้อเท็จจริงว่าทางฝั่งของประกันหรือทางฝั่งของคู่กรณีเนี่ยมีการชดใช้เยียวยาความเสียหายหรือค่าสินไหมทดแทนเนี่ยให้กับทางฝั่งเราจะมีที่พอใจแล้วนะครับ ส่วนใหญ่แล้วศาลก็จะปราณีนะครับโดยอาจจะมีการพิพากษาลงโทษจำคุกเนี่ยแต่โทษจำคุกก็อาจจะรอลงโทษไว้ก่อนนะครับ กับสุดท้ายเลยท้ายสุดเลยนะครับถ้าสมมติว่า ถึงในชั้นศาลแล้วเนี่ยก็ยังเจรจาตกลงกันไม่ได้เนี่ยนะครับ ก็ต้องมีการสืบพยานและให้ศาลตัดสินไปว่าในส่วนของค่าสินไหมทดแทนที่ทางฝั่งเราสมควรจะได้รับเนี่ยนะครับจะสมควรได้รับที่จำนวนเท่าไหร่นะครับซึ่งตัวนั้นเนี่ยก็จะอยู่ในดุลพินิจของศาลนะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระบวนการในการ เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนนะครับซึ่งก็จะมีวิธีการกระบวนการประมาณนี้นะครับ